สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 3 กันยา 2566 นะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนวันที่ 3 ใบมาเลยไม่พูดเยอะนะจ๊ะ คนวันอาทิตย์มีแม่นางถือไม้เท้านะจ๊ะ 8 ดาบค่ะ และ High Priestess นะคะเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะวันนี้นะคะเขาบอกเรื่องของหน้าที่การงานก็เอาหูไปนาวตาไปไร่บ้างนะคะบางอย่างมีสิ่งผิดปกติแต่อย่าไปขยี้มากนะคะนะก็ ยังคงทำกันได้อีกนานนะคะพยายามอย่าไปขยี้อะไรมากนะให้มันเป็นไปอย่างนี้แหละค่ะประคองไปนะคะก็ยังสามารถที่จะ ทำงานอย่างมีความสุขได้อีกนานนะคะแล้วก็มีเรื่องของ8ดาบอย่างนี้นะคุณก็จะมีเรื่องของความอึดอัดนะเรื่องจากการตัดสินใจหรือการกระทำของคุณเองนะคะนะความอึดอัดคับใจความไม่คล่องไม่สะดวกสบายนะคะนะหรืออาการหน่วงหน่วงนะเหนียวเหนียวลังลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะวันนี้ระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะนะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการไปมูเตลูก็ได้ด้วยนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งขอไพ่ทักพิเศษหน่อยการงานมีความยืดหยุ่นดีวันนี้นะคะนะอาจได้รับคำชมอาจได้รับรางวัลหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจ๊ะ ต่อไปคนวันจันทร์ค่ะ จันทร์มี The Fool นะคะ มีเด็กถือเหรียญ and the world นะคะเขาบอกคนวันจันทร์วันนี้นะชิลๆนะคะอาจมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องเดินทางใกล้ๆได้หมดเที่ยวเล่นเย็นใจไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้นะคะนะมีเรื่องของเด็กถือเหรียญอย่างนี้เจ้าชะตาเขาบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะบางเป็นคนที่หวงแหนสตังค์นะอยากได้แต่ไม่อยากจ่าย <laughs> นะคะอยากได้ของฟรีหรือเปล่านะก็คืออยากได้อันนั้นก็อยากได้นี่ก็อยากได้แต่ฉันไม่อยากจ่ายหรอกหวงเงินนะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกวันนี้นะคะอาจจะมีคนนำโชคลาภเงินทองมาให้หรือได้สตังค์นั่นเองนะจ๊ะนะมี The World อย่างนี้นะคะเขาบอกว่าทำอะไรเทวดาก็อวยชัยให้พรวันนี้อยู่ใน safe zone สบายๆระวังน้ำหนักตัวเพิ่มระวังบริวารตั้งครรภ์นะคะทำอะไรกับการชาวต่างชาติต่างภาษาหรือ worldwide ดีมากนะคะ เรื่องของไพ่ทักพิเศษนะคะกันเขาบอกว่าวันนี้อยู่กับที่ติดโต๊ะติดเตียงไม่ดีให้มี movement เข้าไว้นะคะให้เดินเหินไปพบปะผู้คนนะคะเข้าไว้เป็นดีนะตามนั้นเลยต่อไปคนวันอังคารค่ะ อังคาร3ใบนะคะ เสียงชัดไหมช่วยเม้นบอกกันด้วยนะถ้าเสียงไม่ชัดจะได้แบบปรับปรุงแก้ไขนะทางด้านเทคนิค <laughs> นะคะเสียงชัดไหมเสียงมันฟังได้ไหมมันโอเคหรือยังนะคะคนวันอังคารมี6ดาบสัตว์แล้วก็4ดาบนะแล้วก็6ไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันอังคารวันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางได้พักผ่อนได้ holiday ได้ vacation นะคะนะหรือบางคนอาจจะไปเรื่องของการงานในตัวด้วยแล้วก็ไปพักผ่อนในตัวด้วยบางคนเขาเรียกว่าอะไรอะไป สัมมนาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนได้ไปพักผ่อนด้วยนะคะไปประชุมต่างจังหวัดนอกพื้นที่ก็ได้ไปพักโรงแรมหรูๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ meeting อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนได้เที่ยวด้วยทำงานด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือในหนึ่งเขาบอกว่าโอ้ยตอนช่วงนี้งานมัน low แล้วนะสามารถหยุดพักได้นะคะใช้วันหยุดวันลาได้เต็มที่เลยบางคนก็มีการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนตามนั้นเลยนะคะขอให้พักพิเศษนิดนึงค่ะ ระวังนะคะอย่าพักนานนะเดี๋ยวงานมันสุมนะคะแล้วก็จะกลายเป็นงานหนักนะหรือช่วงที่คุณพักนี่แหละนะ <laughs> งานเข้านะคะ นะตามนั้นก็เป็นไปได้นะภาระหน้าที่ก็ยังเขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ลดละคุณนะคะก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอย่าทิ้งซะเลยทีเดียวงานต้องคอยมอนิเตอร์ไว้นะจ๊ะต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธ3ใบจ้า พุธมี5ถ้วยนะคะ มี4ไม้เท้านะคะและ เด็กถือดาบนะคะเขาบอกคนวันพุธนะคะบางทีตอนนี้คุณกำลังโฟกัสอะไรที่มันผิดจุดผิดตรงอยู่หรือเปล่าไปคาดหวังกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้แต่จริงๆแล้วมันมีอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่คุณจะได้แน่ๆนะคะขอให้คุณมองดูดีๆนะคะนะเต็มที่กับมันได้เลยดังนั้นนะเต็มคาราเบลแต่อันที่เราไปคาดหวังเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของเรานะคะไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะจะเล่าให้ฟังยกตัวอย่างเพื่อนถามว่าจะซื้อบ้านได้ไหมนะคะ บอกว่าถ้าไพ่ตัวนี้ออกบอกว่ามันไม่ใช่นะเธอไม่ได้จะซื้อบ้านนะมันมีอีกอย่างหนึ่งที่เธอจะได้เต็มๆเลยนะสรุปได้รถค่ะนะคะนะอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะแล้วก็มีสี่เสาอย่างนี้นะคะเรื่องของการงานบ้านช่องห้องหอคู่อะไรอย่างเงี้ยดีนะบางคนอาจจะได้ไปร่วมงานที่มันเป็นงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่างานที่มันเป็น งานสักมงคลนะคะก็เป็นได้นะคะงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะนะระวังพบเห็นบริวารดื้อๆรั้นๆไม่ค่อยฟังไม่ค่อยเชื่อนิดนึงนะคะก็อาจจะแบบเหนื่อยกับบริวารหน่อยนะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อาจมีการเดินทางนะคะนะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ พฤหัส3ใบ นะคะ พฤหัสมี Hanged มาเลยนะจ๊ะแม่จ๋า Hanged Man นะคะแล้วก็8ไม้เท้านะคะ แล้วก็ Six of Cup นะคะ6ถ้วยเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะ หัวจะปวดนะอาการไม่ค่อยดีสุขภาพนะคะไม่ค่อยดีหรือวันนี้ทำอะไรก็ติดขัดทำอะไรไม่ค่อยคืบหน้าไปไหนก็ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีลักษณะแบบนี้นะคะตอนนี้พุ่งแรงเลยนะตอนนี้พุ่งเลยนะคะที่ผ่านมาถ้าไปไหนไม่ได้ตอนนี้พุ่งไปเลยค่ะบินไปเลยนะประมาณว่า ดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าผิดไปจากเดิมนั่นเองนะถ้าคนที่เป็นอย่างนี้ในลักษณะนี้ที่ผ่านมาเป็นไปแล้ววันนี้ก็ไม่เป็นไรละนะวันนี้พุ่งอย่างเดียวนะคะวันนี้เดินทางกลับบ้านเลยบางคนเดินทางกลับไปยังที่ที่เคยจากมานะบางคนไปดูแลครอบครัวดูแลบริวารบางคนไปหาแฟนไปพบรัก นะคะนะการงานดีมีความคืบหน้าสูงนะคะแต่ระวังสุขภาพนิดหนึ่งนะคะนะการดูแลบริวารยังเป็นอย่างดีอยู่นะคะนะคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่อายุต่างวัยกันนะ มีไพ่ทักพิเศษเป็นตัว King of Wands นะคะหน้าที่การงานดีมีความมั่นคงดีในระดับที่ดีนะคะทุกอย่างเรื่องงานดีปังค่ะต่อไปคนวันพฤหัส คนวันศุกร์ทานโทษศุกร์แล้วนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์3ใบนะคะศุกร์มี7ไม้เท้าจะแม่จ๋า9ถ้วยก็มานะคะ and อัศวินเหรียญนะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์นะวันนี้เหนื่อยหน่อยนะมี challenge นะคะนะ7ไม้เท้านะคะแต่ก็เรื่องของอาหารการกินความเป็นอยู่ดีๆอุดมสมบูรณ์นะคะการเงินดีค่ะรอเงินจากตรงไหนก็จะได้จากตรงนั้นขอไพ่ทักพิเศษ1ระวังเรื่องของความคิดมากกังวลนะคะปวดหัวปวดหูไมเกรนขึ้นปวดเบ้าตาปวดเหงือกปวดฟันได้หมดเลยนะคะต่อไปคนวันเสาร์3ใบ เสาร์มี Lover นะคะ มี6ถ้วยนะคะ มี อัศวินดาบนะคะเขาบอกคนวันเสาร์วันนี้นะ สำหรับคนที่โสดเนี่ยพบคู่ได้เลยนะคะพบคู่แล้วจะเป็น คู่ที่สามารถคบกันได้ยาวเลยนะคะนะ The Lover นะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างหรือเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนึงนะคะนะหรือไม่ก็อาจจะแบบว่าเป็นคนที่เราเคยรู้จักมาก่อนหรือว่าเคยอยู่ในพื้นที่เดียวกันมาก่อนแต่ไม่รู้จักกันก็ได้นะคะนะเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันเคยอยู่ประเทศเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือคนที่แบบเขาเรียกอะไรคนที่บ้านเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้กลับมาพูดคุยกันแล้วก็เกิดปิ๊งกันอะไรอย่างเงี้ยนะหรือได้ร่วมทุนร่วมหุ้นกับคนลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวบางคนไปร่วมทุนร่วมหุ้นหรือเปิดบริษัทคู่กับเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะวันนี้อาจได้มีการเซ็นเอกสารสัญญาวันนี้อาจมีเรื่องของการเดินทางนะคะแบบด่วนๆออกนอกพื้นที่หรือทำอะไรวันนี้ตัดสินใจเร็วปื๊ดปราดปูดปราดนะคะ นะคะวันนี้ช่าง create นะคะนะคิดได้แต่ถ้าเป็นตัวทักเตือนไพ่ใบนี้ขอให้คุณลงมือทำอะไรที่มันทีละอย่างอย่าทำทีละ 3-4 อย่างนะคะพังพินาศเพราะฉะนั้นต้องทำทีละอย่างแล้วจะสำเร็จลุล่วงได้ดีนะอย่าลืมนะทำทีละอย่างเท่านั้นจบแล้วค่ะสำหรับ7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ